ดานังก็จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดตั้งแต่บูชาเหรียญมาปังมากค่ะเงินไม่เคยขาดมือเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ จริงมากค่ะ เป็นเรื่องปกติจริงๆแต่บางครั้งเนาะ ไม่เคยลืมค่ะไม่เคยลืม บางคนลูกค้าซื้อของหนูมาหนูพูดเลยกำไรหนูไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอกกำไรชิ้นหนึ่ง5 บาท10 บาท20 บาทไม่ได้เยอะเลย นะคะแต่บางครั้งคนเราตอนมันจนจริงๆเงิน20 บาทมันไม่มีเลยนะ อ่ะพิมพ์พร้อมเลยนะ ฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้วยนะ จีนบ่ายคนสะพรึงจีนบ่ายกลุ่มแตกเพราะจีนบ่ายเนี่ยแหละ จีนบ่ายคือปังปุริเยมากนะฮะสะพรึงกับจีนบ่ายเราจะบอกได้เลยสะพรึงกับจีนบ่ายมาก โอ้โห สะพรึงที่จีนบ่ายอ่ะบอกได้เลย อ่ะหนูให้แคปเสร็จแล้วใครรอเข้ากลุ่ม หนูให้แป๊บเดียวนะ 8,000 แล้วอ่ะ ชัดไหม มันไม่ชัด อุ้ยโทรศัพท์หายฉันส่งให้ยังเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแม่นะ ดูตั้งแต่คนดูหลักร้อยนะคะ แม่ทุกวันนี้คนดูหลักร้อยหนูก็มีนะอย่าพูดไป หลักร้อยนั่นคือสมัยไหนนะ ทุกวันนี้คนดูหลักร้อยก็ยังมีนะจ๊ะ เพิ่งหัดเล่นหน่อยค่ะเราตอนดูถูก ใครแคปแล้วกดเลข6ค่ะ ใช่หลายๆคนสะพรึงจีนบ่ายมากใครแคปแล้วกดเลข6ใครรอเข้ากลุ่ม VIP รอสักครู่ ใครรอเข้ากลุ่ม VIP อันนี้จะเป็นกลุ่มจริงนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่เลอค่ามากๆติดตาม3 ปีแล้วจ้า อยู่กับเจ๊มานานแล้วนะขอบพระคุณค่ะ อยู่ตั้งแต่สมัยหนูแบบ ไอ้นี่ใช่ไหม อ่ะ6ค่ะวันนี้ชอบ6มาก6ค่ะ6 6 6 3กับ6เนี่ยแหละมาแน่นอน1ตัวแต่มั่นที่6มากๆอ่ะใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์อยากเข้ากลุ่มเลยค่ะหนูไม่นั่งหนูไม่นั่งพูดนะ อุ้ยกลุ่มปังมากกลุ่มนั่นกลุ่มนี้ทุกคน คนเราอ่ะถ้าปังจริงหนูไม่ต้องพูดแทบไม่ต้องพูดเลยนะ คนรีวิวให้หนูเองเลย นะคะคนรีวิวให้หนูเองเลยหนูไม่ต้องพูดเลยว่าอุ้ยกลุ่มปังนะนู่นนี่นั่นนะคะคนพร้อมรีวิวให้หนูเต็มที่นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์อยากเข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวหนูจะบอกว่าทำยังไงบ้าง เปิดกลุ่ม สมาชิกเต็มยังเดี๋ยวดูก่อน เมื่อเช้าเพิ่งจะเปิดไปเมื่อประมาณตอน5 โมงเองไม่รู้เต็มหรือยังเดี๋ยว เข้ากลุ่มแล้วอย่าดราม่า อย่าดราม่านะคะเรื่องเลขหลุดอย่าดราม่า ไม่ดราม่านะ คนที่จะเข้ากลุ่มกับหนูได้หนึ่งเลยห้ามดราม่าสองเวลาเลขหลุดคุณต้องยอมรับได้ในเรื่องของเลขหลุด นะคะ หนูพูดได้เต็มปากไม่มีใครหรอกค่ะที่เขาจะให้เลขเข้าทุกงวดทุกวันทุกหวยทุกงุ่นไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณเข้ากลุ่มคุณอย่าดราม่านะคะ ยังแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกำลังหายังไม่รู้เจอเปล่า หาไม่เจอ ล่าสุดเปิดไปอันไหนอะ ลาวแป๊บหนึ่งเพิ่งจะไม่4 โมงเลยอะรีบมากเลยอะ ใจเย็นๆเดี๋ยวหนูลงไลฟ์สดเสร็จนะคะเดี๋ยวหนูลงไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวหนูไปทำลาวแล้วก็ลงในกลุ่มเลยแม่ไปรอลาวกันในกลุ่มเลยนะอ๋อยังไม่เต็มบ้า เพิ่งจะเปิดเมื่อตอน5 โมงเกือบเที่ยงนี่เอง แล้วยังไม่ได้ดึงเลย ไม่ดราม่านะคะห้ามดราม่า เลขมีเข้ามีหลุดเหมือนกันหมดนะคะ อ่ะ หนูไม่ได้บังคับนะใครจะเข้าก็เข้านะคะอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ใครจะเข้าจีนบ่ายสีเด้งเลยค่ะคนสะพรึงกันที่จีนบ่ายมากนะ อ่ะหนูเปลี่ยนลิงก์แล้ว ใครอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดนะคะไลน์จะเป็นชื่อไลน์ว่าเจ๊ฟองเบียร์เลขเด็ดมีในไลน์เนี้ยจะมีเพื่อนประมาณ130,000อันนี้ไลน์จริงแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะว่าก็จะเป็นไลน์ปลอม ใครอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ หนูไม่ได้บังคับนะใครจะเข้าก็เข้าแล้วแต่ดุลพินิจเลยนะคะ แล้วแต่จะเข้านะคะอ่ะอันนี้ไลน์เจ๊ สิน ไลน์เจ๊อันนี้จะเป็นไลน์เข้ากลุ่ม VIP แบบจริงเลยนะคะ เจ๊ฟองเบียร์เลขเด็ดจำนวนเพื่อนเห็นไหมจำนวนเพื่อนอยู่ที่ประมาณ130,000ใครเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอดูนี่ก่อน อ่ะใครเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดเลยเดี๋ยวไปรอเราในกลุ่มนะ อ๋อโอเค
เดินเท้ามันไม่คือ
ใครเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดทักมาขอหวยไม่ให้นะคะแจกให้แล้ว เดี๋ยวหนูบอกแอดมินว่าถ้ามีใครบอกทักมาขอหวยไม่ต้องให้ เวลาเราไลฟ์สดไม่ดูกันนะคะ เอาแค่กลุ่มเต็มนะ ด่วนที่สุดนะด่วนที่สุด อ่ะให้ดูความปังเอา ใครเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ อ่ะโอเคนะกราบขอบพระคุณเจมากหนูได้วันนี้ 30,000 กว่าบาทตายสาธุดิฉัน300ยังไม่ได้สักบาทเลยยังไม่มีเวลาเล่นกับเขาหรอก โอ้เวลาทำหวยนี่ฉันยังไม่มีเวลาจะคิดเลยฉันไม่มีเวลาไปจิ้มหรอก ต้องเจก็ต้อง เราอ่ะต้องให้ว่างๆจริงๆเลยนะถึงจะมีเวลาเล่นกับเขารัฐบาล <laughs> พูดถึงรัฐบาล นี่ทุกคนอย่าลืมนะรัฐบาลงวดที่แล้วปังนะ จำได้ป่ะอุ้ยตายแล้วนี่ไม่เคยพูดถึงรัฐบาลเลยเพราะว่าสนุกกับฮานอยกับหวยลาวมาก เฮ้ยรัฐบาลงวดที่แล้วเราบนล่างเลยนะ คนลืมรัฐบาลหนูไปแล้วไม่มีใครขอรัฐบาลเลยทุกวันเนี้ย ทางที่งวดที่แล้วปกตินะถ้ารัฐบาลงวดไหนเข้านะคนจะสะพรึงมากเลยขนาดไลฟ์สดให้หวยลาวฮานอยคนยังทักมาขอเลยรัฐบาลรัฐบาลทุกวันนี้ไม่มีใครขอเลยนะ <laughs> ทุกวันนี้ไม่มีใครขอเลยนะ ทุกวันนี้ไม่มีใครขอเลยนะเพราะว่าคนแบบคนลืมรัฐบาลไปแล้วนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มให้จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ แล้วแต่อยากเข้าก็เข้าไม่อยากเข้าหนูไม่ได้บังคับโอ้อย่าลืมนะละรัฐบาลงวดที่แล้วบนล่างลืมไปเลยเนี่ย หนูลืมไปแล้วนะ หนูลืมไปแล้วขนาดรัฐบาลงวดที่แล้ว เลขบัญชีนายอภิวัตรปรากฏผลนะคะโอนได้เลย ใครอยากเข้าโอนได้เลยนะ อุ้ยรัฐบาลงวดที่แล้วบนล่างนะ ลืมไปเลยอ่ะ เลขอั้นเยอะมากครับหวยรัฐบาลเจไม่อยากแทงเลยครับ จริงๆแล้วก็ นะคะ มันคิดได้แหละแง่เดี๋ยวพูดได้ไหมฉันพูดฉันจะโดนจับไหมเนี่ย พูดแล้วจะโดนจับปะ ฉันพูดแล้วฉันจะโดนจับไหมเนี่ย หนูพูดแล้วจะโดนจับ <laughs> พูดดีไหมอ่ะ เอา ตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะคะใครที่โอนแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มจิ้มแล้วเป็นกลุ่มมังกรหยกค่ะเรามังกรหยกนั้นเป็นกลุ่มในการตำนะลูกในการตำแต่ถ้ากลุ่ม VIP เจ๊จะเป็นชื่อกลุ่มว่าเจ๊ฟองเบียร์เลขเด็ดนะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดเข้าไปเลย ก็สาเหตุ รู้ไหมว่าทำไมมันถึงออกเลขอั้น ทำไมมัน ถึงออกเลขดัง หนึ่งเลยอันนี้นะเราพูดในฐานะที่เราเป็นประชาชน เราพูดในฐานะที่เราเป็นประชาชนผู้ที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะฉะนั้นแล้ว เรามีสิทธิ์ นะฮะที่จะคิด มีสิทธิ์ที่จะ วิจารณ์ได้เพราะว่าเงิน ดิฉันซื้อลอตเตอรี่งวดหนึ่งเป็นแสนดิฉันก็ซื้อมาแล้วนะคะ จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP โอนแล้วแจ้งสลิปรอเลยนะคะ ไม่โดนหรอกค่ะอ่ะพูดนะขอนี้ไม่โดนหรอกพูดไปงั้นแหละไม่โดนหรอกไม่ใครกล้าหรอก ไม่ใครกล้าหรอก แต่มือสั่นแล้วตอนนี้ <laughs> อันเยอะมากสาเหตุที่เลขอั้นเลขดังทำไมเลขดังบางครั้งออกมาบางครั้งเลขนี้ดังมากเลยแต่สุดท้ายเขาก็เอามาออก อุ้ยเลขนี้ดังมากเลยแต่สุดท้ายเขาก็เอามาออกเพราะอะไร แล้วคนก็ซื้อไม่ได้ซื้อใต้ดินไม่ได้ นะฮะ ทำไมเลขนี้อ้านดังมากเลยแต่สุดท้ายเขาก็ออกได้เพราะอะไร นะฮะเพราะหนึ่งเลย เขาอยากให้คนสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เขาอยากให้คนซื้อลอตเตอรี่ นะคะ ไปแล้วเด้อพูดแค่นี้แหละเดี๋ยวโดนรวบ <laughs> อันนี้จากใจเรานะเราคิดแบบนี้นะเพราะว่าเราเป็นประชาชน คนหนึ่ง เจ๊อยากเลิกรักเสียงไปนะเธอก็พูดไป รถอะไรมาวะ <laughs> นะเขาอยากให้เราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะคะสมมติว่าเลขนี้ดังเปี้ยงขึ้นมาคนก็นะฮะเขาอยากให้ไปซื้อ เลขนี้เลขดังเธอซื้อใต้ดินได้ไหมอ่ะเจ้าเขาก็ปิด จริงไหมอ่ะ ก็รู้ทั้งรู้อะว่าเลขอั้นเลขดังอะแต่ทำไมออกได้อะก็รู้ทั้งรู้อะ อันนี้เราไม่ได้ว่าเขานะเราคิดมโนของเราไปเรื่อยเปื่อยแหละ ใครกดหน้าโกรธก็แล้วแต่นะ งวดนี้อั้นอะไรเขาอั้นเยอะ รถฉีดน้ำมาค่ะมาเลย มาฉีดเลยเนี่ยตอนนี้กำลังเหม็นเปรี้ยวเลยเนี่ย ใช่ไหมเพราะว่าไม่รู้สิอันนี้เป็นความคิดเห็นเรานะ ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ แต่เราคิดว่าอย่างนี้นะ อ่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มให้จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดช่างมันเถอะนะฮะแล้วแต่เวรแต่กรรมเราเลย จริงๆทุกวันนี้ สลาก พอเลขดังก็ใบ150โอ้ยเนาะ935เนี่ยเจ๊ปล่อยไปนานมากแล้วนะคะแล้วก็ปล่อยแค่เลขเดียวทุกคนติดตามคนที่ติดตามจริงๆจะรู้ว่าเจ๊ให้เลขน้อยมาก และดิฉันก็ไม่เคยให้เลขแบบเละเทะมั่วตัวนะคะ เจ๊ไม่เคยให้เลขแบบ เลขมั่วตัวนะ จริงไหม ไม่เคยให้เลขมั่วค่ะให้ยังไงก็คืออย่างนั้น ดิฉันให้935ผ่านไป10วันดิฉันก็935อยู่จังไหนจังนั่นนะคะบ่มีเปลี่ยนค่ะ นะฮะขนาดงวดที่แล้วเนี่ย ให้95เดี๋ยวเอ้ยให้ฮะหูโทรศัพท์ร้อนจี่เลย ให้เดี๋ยวให้ดูนะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VP กลุ่มจริงนะฮะงวดที่แล้ว75เต็มๆ คือได้เต็มๆหรือว่าเขาเต็มครับเจ้ามือเขาเต็ม หรือยังไง ไม่รู้แหละ เนี่ย ให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อ่ะทุกคนฟังทุกคนจะได้ไม่ต้องงงดิฉันให้เลขมาดิฉันแบบพอจะทราบนะฮะ งวดที่แล้วเนี่ย ตอนเจไลฟ์สดตอนนั้นนะคนดูประมาณ 5,000 กว่า ได้ปล่อยไปแล้ว1ตัวก็คือ57เจ๊ปล่อยรัฐบาลไปให้1ตัวก็คือ57นะคะ ผ่านไป1อาทิตย์เลขออกมา ดิฉันก็สรุปออกมาให้เจ๊ก็สรุปออกมาให้ นะคะและถามว่า57ยังอยู่ในใบนี้ไหมอยู่นะคะไม่ได้หายไปไหน เพราะฉะนั้นแล้วบางคนบอกว่าอุ้ยเลขหลายใบจังเลยงงไม่ต้องงงคุณรอใบนี้ได้เลยใบนี้ใบเดียวใบนี้จะเป็นใบสรุป นะคะ งวดที่แล้วบนล่างนะคะ97เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ ถ้าไม่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้แดก57นะคะ อันนี้ปล่อยไปประมาณนานมากแล้วผ่านไป7วันเจ๊ก็ให้ ใบสรุปใบนี้นะคะทุกคนจะต้องได้ในกลุ่มก่อนใครที่อยู่ในกลุ่ม นะคะจะต้องได้ก่อนใบเดียวจริงๆถึงฉันจะให้หลายใบแต่ใบสรุปฉันเนี่ยในนี้ก็มี57ถูกต้องไหม และก่อนหน้านั้นมีอะไรอีกมี59ในนี้ก็มี59ถึงฉันจะให้หลายใบแต่ฉันก็สรุปให้คุณอยู่ในนี้ใบเดียวเลยจริงๆนะฮะ ไม่แบบว่าไม่ใช่ให้หลายใบแล้วหลายเลขไปอีกเนี่ยไม่ใช่ ถึงจะให้หลายใบเราปล่อยไปให้คุณทีละตัวให้คุณไปหาซื้อลอตเตอรี่สุดท้ายแล้วเจ๊ก็มาสรุปให้ทุกคนอยู่ดีไม่ใช่ว่าให้หลายใบแล้วหลายเลขเลขไม่ซ้ำกันอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เอา นะฮะเดี๋ยวรอดูเนี่ยให้ไปแล้ว935เม็ดเดียวอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่35เดี๋ยวใบสรุปในนั้นมันก็ต้องมี35แล้วก็ตัวเจาะอาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย แค่นั้นรัฐบาลให้ไม่ได้หรอกค่ะตัวเดียวงวดเดียวให้ไม่ได้หรอกค่ะไม่มีทางโอ้ยากมากที่จะเข้านะฮะ เจ๊เอาตัวเดียวแหละให้ไปเลยตัวเดียวเม็ดเดียวบ้าเหรอเขาให้กันเป็น10หางก็ยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวไปทำลาวก่อนไปรอลาวก่อน ไหนขอดูแชทหน่อย ตรงกันค่ะหนูให้เลขมาหนูพูดตรงหนูมือค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพแล้วค่ะ หนูค่อนข้างมืออาชีพแล้วหนูกล้าพูดเลยว่าหนูก็มืออาชีพแล้วนะคะ ให้แค่นี้แหละค่ะจบ